สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ทีมพม.เรามีเราได้ลงพื้นที่กรุงเทพมหานครฝั่งธนบุรี เร่งช่วยเหลือผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียงและกลุ่มเปราะบางเดือดร้อนจากโรคโควิด -19 ระลอกใหม่ค่ะ นายอนุกูลปีดแก้ว รองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในฐานะโฆษกกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.ได้เปิดเผยว่าด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ระลอกใหม่ที่ขยายวงกว้างไปทั่วประเทศและส่งผลกระทบต่อประชาชนอย่างต่อเนื่องทางกระทรวงพม.ได้ตระหนักถึงปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมายโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางที่มีความเสี่ยงสูงทั้งเด็กผู้สูงอายุคนพิการผู้ป่วยติดเตียงและผู้ด้อยโอกาส ทั้งนี้กระทรวงพม.จึงได้ระดมการรับบริจาคเงินและสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นจากภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนนำไปช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางและประชาชนที่ได้รับผลกระทบทั้งในพื้นที่ 50 เขตกรุงเทพมหานคร รวมทั้งจังหวัดทั่วประเทศ ภายใต้กิจกรรมเรามีเราไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนเราจะตามไปช่วย นายอนุกูลปีดแก้วได้กล่าวว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้มอบหมายทีมพม.เรามีเราโดยผู้ตรวจราชการกระทรวงพม.พร้อมด้วยผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.ศูนย์ช่วยเหลือสังคมสายด่วนพม.โทร 1300 หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรืออพม.ลงพื้นที่ 3 เขตกรุงเทพมหานครฝั่งธนบุรีได้แก่ 1 เขตบางแค ณ วัดพรหมสามัคคี 2 เขตบางกอกน้อย ณ วัดใหม่ยายมอน และ 3 เขตบางกอกใหญ่ ณ ศูนย์ประสานงานอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เพื่อมอบเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นและน้ำดื่มรวมทั้งสิ้น 300 ชุดและแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อโรคให้กับอพม.เพื่อนำไปแจกจ่ายช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางและประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด -19 และนำเตียงลมมามอบให้กับผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงเพื่อป้องกันการเกิดแผลกดทับที่ส่งผลต่อการติดเชื้อและบรรเทาความเจ็บปวด นายอนุกูลปีดแก้วได้กล่าวเพิ่มเติมว่าสำหรับแนวทางการช่วยเหลือครอบครัวกลุ่มเปราะบางที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด -19 ทางกระทรวงพม.ได้เตรียมจัดสถานที่รองรับไว้หลายพื้นที่ทั้งในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ซึ่งสามารถรองรับได้ประมาณ 400 คน โดยมีเจ้าหน้าที่คอยดูแล 24 ชั่วโมง และมีอาหารครบทั้ง 3 มื้อทั้งนี้หากประชาชนกำลังประสบปัญหาความเดือดร้อนและความยากลำบากจากผลกระทบของโรคโควิด -19 สามารถติดต่อขอความช่วยเหลือได้ที่ศูนย์ช่วยเหลือสังคมสายด่วนพม.โทร 1300 บริการฟรี 24 ชั่วโมงค่ะและสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดทุกจังหวัดรวมทั้งอพม.ในพื้นที่โดยกระทรวงพม.พร้อมให้ความช่วยเหลือและประสานงานส่งต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเร่งด่วนค่ะ